ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสินค้าในร้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ผานไถมือสองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกโรตารี่ผานขุดมัน เครื่องฝังปุ๋ยล้อเหล็กผานพรวนนะครับ หรือว่าอุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆนะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณ 40 กว่ารายการนะครับ40 กว่ารายการก็สามารถมาเลือกมาชมได้นะครับ ก็จะมีของรถไถตั้งแต่ 10 กว่าแรงเลย พวก 15 16 แรงนะครับ จนถึง 60 แรงนะครับ ก็จะมีพวก PT CMT นะครับ แล้วก็จะเป็นตาช้างนะครับ หลายๆอย่างนะครับ นี่คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะครับ เบอร์ 063-837-5592 ครับ ขึ้นอยู่ตลอดคลิปครับ เครื่องปลูกอ้อยนะครับ ตัวนี้ 32,000 บาท พร้อมใช้งานล่องเดียว ของ KK บ้านโป่งนะครับ กระบะอเนกประสงค์ครับ กระบะอเนกประสงค์ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ขนาด 1 เมตรนะครับ ถ้ากว้างกว่านั้นราคาก็จะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีรถไถนะครับ รถไถคันนี้ก็คูโบต้า L2201 นะครับ 22 แรงม้า 3 สูบ คันนี้ตัวเปล่าขายอยู่ในราคา 41,000 บาทนะครับ 41,000 บาท สภาพสวยยางดี เบาะใหม่ แบตเตอรี่มีนะครับ สีทำใหม่นะครับ นะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ แล้วก็คาดนะครับ คาดขนาดความกว้างอยู่ที่1เมตร90 1เมตร90 ไม่ถึง 2 เมตรนะครับ ถ้าทำ2เมตรขนส่งไม่รับ ก็คือผมอยากให้ได้ในราคา 4,900 เอ้ย ขออภัย 4,500 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ กว้างขนาดความกว้าง1เมตร90นะครับ เป็นลูกคาดแบนนะครับ ใช้คาดนา ถ้าคาดไร่ก็สำหรับรถไถเล็กคาดได้นะครับ เหล็กก็เป็น2นิ้วครึ่งครับ ประกบกันแล้วก็อยู่ประมาณ2นิ้ว7เกือบ3นิ้วเลยนะครับ 4,500 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องฉีดยานะครับ เครื่องฉีดยา ตัวนี้7หัวฉีด นะครับ7หัวฉีด ปีกกว้าง4เมตร50 ถัง200 ลิตร พร้อมปั๊มพร้อมยอย ก็คือไปถึง ใช้งานได้เลย เติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมปั๊มพร้อมยอย นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในราคา 19,500 บาท ปีกเป็นปีกสปริงนะครับ ปีกสปริง ทำระบบเดียวกับตาช้าง เป็นสปริงเกาะแล้วก็พับขึ้นพับลงได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปั๊ม1 นิ้วนะครับ 4,000 อ่ะ เอาอีกแล้วหลอนไปเท่าราคาคาด 19,500 บาทนะครับ พร้อมปั๊มพร้อมย่อยพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ 0638375592 ครับผมนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ รถต๊อกต๊อก กับพวกนี้ก็จะติดมัดจำแล้วนะครับ ดูในส่วนของเครื่องหยอดนะครับ เครื่องหยอดของพยับตัวนี้ก็ 18,500 นะครับ ท่านใดสนใจก็ มาต่อรองราคาผมได้นะครับ อย่างผานพวกเล็กๆ พวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ 9,000 10,000นี่อย่างนี้ก็ 7,000 กว่าบาทนะครับ ก็ คาท้ายตีบูทใหม่แล้วก็ คาท้ายมีแล้วก็ใบแซะมีนะครับ ก็คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ โรตารี่ตัวนี้ ผมขายอยู่ 14,000เอาไป 12,000พอวันนี้นะครับ ตามสภาพยอยมีข้างเดียวใบสวย โรตารี่ กว้าง1.50 เมตรโซ่คู่นะครับ โซ่จะมีสองฝั่งนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของหลังคานะครับ หลังคา ฝั่งขวาสุดก็300 บาทนะครับ ขาดีอะไรดีผ้าใบดี นะครับนี่พวกนี้ก็ อาจจะมี700แล้วก็อันนี้1,200นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็รถไถ นะครับคันนี้ก็เป็น26แรง26แรงเพลาเดียวนะครับคันนี้เพลาเดียว ก็ยางยังเป็นยางนอกอยู่นะครับ สภาพก็พอได้เนาะไม่ถือว่าสวย นะครับ ก็อยู่ประมาณ 60,000ครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ 2201G นะครับ ทั้งสองคันนี้ 2201G ก็จะคันใหญ่กว่า 2201 ธรรมดาหน่อย ครับ ก็ นี่ก็ 30,000 กว่าบาทนะครับคันนู้นถ้าตามสภาพคันที่เปิดฝากระโปรงคันกลางก็ 20,000 ปลายๆนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ นี่ก็รอเช็ค นะครับ รอเช็ค คันนี้ทำสีนะครับคันนี้ก็ ฝากทุกท่านไปติดตามช่องช่างอาร์มเกษตรยนต์ด้วยนะครับ อาจจะเป็นช่างอาร์มเกษตรยนต์ผมจะลงในช่องนั้น ถ้าท่านใดที่สนใจรถไถนะครับ ไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับคันนี้เตรียมจัดโปรโมชั่นครับรอชมได้เลย ไม่แพงแน่นอนสวยๆอย่างนี้ ครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ทางช่างนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่เราขึ้นไว้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหางตัดหญ้าขนาด1 เมตรนะครับ1 เมตรก็จะอยู่ 18,500 ผานตัดหญ้าจะมี3ไซส์นะครับ ที่ร้านเราทำอยู่ ก็จะเป็น1เมตร เป็น85เซนนะครับ16,500พร้อมยอยปั่นสลิปคลัตช์ แล้วก็18,500เป็นขนาดความกว้าง1เมตร ก็พร้อมยอยปั่นสลิปคลัตช์เหมือนกัน แล้วก็เมตร20ก็25,000นะครับ พร้อมยอยปั่นสลิปคลัตช์เหมือนกันนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวเกียร์ครับผมหัวเกียร์สั่งมา เป็นหัวเกียร์นอกเลยนะครับนี่กำลัง ติดตั้งชุดใบมีดดันใบมีดจับตัวจับใบมีดนะครับ แล้วก็คาดกำลังขึ้นอยู่นะครับ โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ โอเคครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองครับผม ก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0638375592 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์เรียวกับเบอร์ไลน์นะครับ สามารถ add มาได้เลย ก็จะขึ้นเป็นร้านอาร์มเกษตรยนต์เลยแหละ นะครับ สอบถามผมได้ทุกเรื่องนะครับ ถ้าไม่สนใจอยากสอบถามข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับผานไถเกี่ยวกับรถก็ สอบถามผมได้นะครับ ก็จะบอกเท่าที่ผมรู้นั่นแหละ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ